ส่งลูกเรียน phonics แต่ลูกพูดอังกฤษไม่ได้ ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่อยากจะให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษ อยากจะให้ลูกพูดภาษาอังกฤษได้ อยากจะให้ลูกมีสำเนียงเป๊ะเวอร์เหมือนกับเจ้าของภาษา ก็เลยส่งลูกให้ไปเรียน phonics ปรากฏว่าลูกรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด รู้จักเสียงภาษาอังกฤษแบบ phonics สามารถสะกดคำแบบ phonics ได้ เรียกง่าย ๆ ได้ว่าเรื่องที่เกี่ยวกับ phonics เนี่ยเป๊ะมากๆเลย แต่ดันไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ถ้าลูกคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ก่อนอื่นเลยไก่ขอถามกลับว่า คุณรู้จักคำว่า phonics ดีแค่ไหน phonics เนี่ยมันจะเป็นการออกเสียงภาษาอังกฤษ หรือการผสมคำในภาษาอังกฤษ ถ้าให้อธิบายเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ มันก็เหมือนกับการที่เราออกเสียงแล้วก็ผสมเสียงคำในภาษาไทยค่ะ อย่างเช่นกอากา ขออาขา มออามา บออานอบาน ไม้โทบ้าน ไก่อยากจะให้คุณเนี่ยลองย้อนกลับไปตอนที่คุณยังเป็นเด็กอยู่ คุณพูดภาษาไทยได้ก่อน หรือคุณอ่านภาษาไทยออกก่อนคะ พวกเราเนี่ยสามารถพูดภาษาแม่ได้ก่อนที่เราจะอ่านออกแล้วก็เขียนได้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณให้ลูกไปเรียน phonics ก่อนที่เขาจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ มันเป็นการเรียนภาษาแบบกลับหัวกลับหางค่ะ ในความคิดของไก่นะคะ คุณควรจะให้ลูกเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ก่อน แล้วค่อยไปเสริม phonics ทีหลังค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันออกไป แล้วก็กดติดตามครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ